สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชม ไม้ด่างไม้มงคลอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องสวยงามมากๆจ้า นะคะ เป็นว่าน เป็นว่านหรือเป็นเป็นสายพันธุ์สาคูนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยใต้ใบ